ณ สุดขอบแผนที่โลกที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่รู้จัก ยังมีดินแดนที่ถูกลืมเลือนโดยแผ่นดินใหญ่ หมู่เกาะที่ถูกสลักสลาด้วยลมทะเลอันเกรี้ยวกราด และถูกโอบกอดด้วยเกลียวคลื่นที่เย็นยะเยือก ที่นี่คือ Skellige ดินแดนแห่งนี้ได้หล่อหลอมผู้คนในภาพลักษณ์ของมันเอง ชาวเกาะผู้แข็งแกร่ง จิตวิญญาณพวกเขานั้นผูกพันกับความโหดร้ายของธรรมชาติ หัวใจของพวกเขาเต้นเป็นจังหวะเดียวกับเสียงขวานกระทบโล่ พวกเขาคือผู้ยืนหยัดคนสุดท้ายของวิถีนักรบโบราณ ที่ซึ่งเกียรติยศมีค่ามากกว่าทองคำ และความตายในสนามรบคือบทเพลงที่ไพเราะที่สุด แต่ยุคที่กงล้อแห่งโชคชะตากำลังหมุนไป ยุคที่การเมืองอันซับซ้อนของแผ่นดินใหญ่กำลังคืบคลานเข้ามาพร้อมกับคลื่นลม ยุคที่สงครามไม่ได้ตัดสินด้วยความกล้าหาญเพียงเดียวอีกต่อไป จิตวิญญาณนรกอันบริสุทธิ์ของพวกเขา ประเพณีที่สืบทอดกันมานับพันปี จะยังคงยืนหยัดท้าทายโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ ในการเดินทางครั้งนี้ เราจะออกสำรวจพื้นแผ่นดิน เจาะลึกวัฒนธรรม และค้นหาคำตอบของจิตวิญญาณแห่ง Skellige ก่อนที่มันนั้นจะจมหายไปกับกาลเวลา หากเราจะเข้าใจจิตวิญญาณของชาว Skellige เราต้องเข้าใจพื้นแผ่นดินที่ให้กำเนิดพวกเขาก่อน ที่นี่ธรรมชาติไม่ใช่สิ่งที่ต้องเอาชนะ แต่เป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นทั้งผู้ให้และผู้ทำลาย ทะเลคือทุกสิ่งของชาวเกาะ มันคือเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิต เป็นเส้นทางสู่เกียรติยศและความมั่งคั่งจากการปล้นสะดมในอดีต ทว่าทะเลผืนเดียวกันนี้ ก็คือสุสานที่เยือกเย็นที่สุดที่พวกเขาจะรู้จัก มันกลืนกินเรือและชีวิตโดยไม่เคยปราณี บทเรียนแรกที่เด็กชาว Skellige ทุกคนได้เรียนรู้ คือการเคารพและยำเกรงในพลังของมหาสมุทร ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี่เองที่สร้างนักเดินเรือและนักรบที่เก่งกาจที่สุดในโลกขึ้นมา หากทะเลคือเส้นเลือด ภูผาหินแกรนิตเหล่านี้คือกระดูกสันหลังของหมู่เกาะ แข็งแกร่ง ทรหด และไม่เคยยอมอ่อนข้อให้กับสิ่งใด พื้นดินที่นี่ไม่ได้อุดมสมบูรณ์ การทำเกษตรกรรมเป็นเรื่องที่ยากลำบาก ชีวิตจึงต้องดิ้นรนและปรับตัวอยู่เสมอ ความทนทานไม่ได้เป็นเพียงคุณสมบัติ แต่มันคือสิ่งจำเป็นต่อการอยู่รอด พวกเขาไม่ได้สร้างถิ่นฐานเพื่อควบคุมธรรมชาติ แต่สร้างเพื่ออยู่ร่วมกับมัน บ้านและป้อมปราการของพวกเขา เกาะเกี่ยวอยู่กับแผ่นดิน เราก็จะบอกว่าเราคือส่วนหนึ่งของหินผานี้ และเหนือสิ่งอื่นใดคือลมหนาวที่พัดพามาจากแดนเหนือ มันคือบททดสอบที่ไม่เคยหยุดพัก คือผู้คัดสรรที่โหดเหี้ยม ซึ่งจะเหลือไว้แต่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้น แต่ในความหนาวเหน็บนี่เองที่ก่อเกิดความอบอุ่นที่แท้จริงขึ้น ชุมชนของชาว Skellige จึงผูกพันกันอย่างแน่นแฟ้น สายสัมพันธ์ของครอบครัวและแคลน คือสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาผ่านพ้นฤดูหนาวอันยาวนานไปได้ ทุกตำนาน ทุกบทเพลง ทุกเรื่องเล่าที่ยิ่งใหญ่ มักจะถูกบอกเล่าข้างกองไฟ ในคืนที่พายุหิมะคำรามอยู่ด้านนอก ทะเล ภูผา และลมหนาว ภูมิทัศน์ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งที่กำหนดร่างกาย แต่มันสลักสลาลงไปถึงจิตวิญญาณ และจากที่นี่เอง เราจะได้พบกับรากฐานและประมวลกฎเกณฑ์ของพวกเขา วิถีแห่งเกียรติยศและคมดาบ จากผืนดินอันแข็งกร้าวก่อเกิดสังคมที่แข็งแกร่งไม่แพ้กัน สังคมที่ไม่ได้ถูกควบคุมด้วยกฎหมายที่ซับซ้อนของแผ่นดินใหญ่ แต่ถูกถักทอขึ้นด้วยสายใยที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังยิ่งกว่า สายเลือดและเกียรติยศ สังคมของ Skellige ถูกแบ่งออกเป็นแคลนต่างๆ แต่ละแคลนเป็นเสมือนครอบครัวขนาดใหญ่ที่ปกครองโดยผู้นำที่เรียกว่ายาว สายใยที่ถักทอชาวเกาะไว้ด้วยกันไม่ใช่กฎหมายที่เขียนบนกระดาษ แต่คือสายเลือดและคำสาบาน ความภักดีต่อแคลนและยาวของตนคือสิ่งแรกที่ถูกปลูกฝังลงในจิตใจของเด็กทุกคน แม้พวกเขาจะแข่งขันและกระทบกระทั่งกันอยู่เสมอ แต่เมื่อภัยอันตรายจากภายนอกมาเยือน ทุกแคลนจะยืนหยัดเป็นหนึ่งเดียว ภายใต้ธงของกษัตริย์องค์เดียวกัน แต่สิ่งที่เหนือกว่าแคลนและสายเลือดคือเกียรติยศ ในโลกที่คำพูดของนักการเมืองบนแผ่นดินใหญ่เปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน ที่นี่คำพูดของนักรบคือพันธสัญญา การผิดคำสาบานคือความอัปยศที่เลวร้ายกว่าความตาย การกระทำที่ขี้ขลาดจะถูกจดจำไปชั่วลูกชั่วหลาน เกียรติยศไม่ใช่แค่คำพูด แต่มันคือลมหายใจ คือสกุลเงินที่แท้จริงของหมู่เกาะนี้ ชื่อเสียงที่ได้มาจากการกระทำอันกล้าหาญมีค่ามากกว่าสมบัติใดๆ และด้วยวิธีแห่งเกียรติยศนี้เองที่ทำให้พวกเขามองความตายแตกต่างจากคนทั่วไป สำหรับชาว Skellige ความตายไม่ใช่จุดจบที่น่ากลัว แต่คือการเดินทางครั้งสุดท้ายสู่หอแห่งวีรชน การตายอย่างสมเกียรติในสนามรบพร้อมดาบในมือ คือบทสรุปชีวิตที่งดงามที่สุด ในทางกลับกันการตายสงบบนเตียงนอน หรือที่พวกเขาเรียกว่าการตายบนฟาง ถือเป็นความอัปยศอย่างใหญ่หลวง คือการปฏิเสธโชคชะตาของนักรบ และในสังคมที่บูชาความแข็งแกร่งนี้ พวกเขาก็ได้ตระหนักถึงความจริงที่สำคัญอย่างหนึ่ง ความแข็งแกร่ง ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเพศชาย ในดินแดนที่ความอยู่รอดขึ้นอยู่กับความกล้าหาญของทุกคน ผู้หญิงแห่ง Skellige ก็ลุกขึ้นสู้จับดาบและโล่เช่นกัน พวกเธอคือสตรีโล่ Shield Maidens นักรบหญิงผู้เป็นตำนาน ความกล้าหาญของพวกเธอไม่ได้ด้อยไปกว่าบุรุษ และสติปัญญาของพวกเธอก็สามารถเปลี่ยนทิศทางของอาณาจักรได้เช่นกัน แคลน เกียรติยศ และความตายอย่างรุ่งโรจน์ นี่คือเสาหลัก3ต้นที่ค้ำจุนสังคมของ Skellige มานับศตวรรษ มันคือระบบที่เรียบง่าย ทรงพลัง และสร้างนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดขึ้นมา แต่คำถามคือ ในยุคสมัยที่โลกภายนอกกำลังขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยเล่ห์เหลี่ยมทางการทูตและกลยุทธ์ที่ซับซ้อน ประมวลกฎเกณฑ์แข็งแกร่งดุจหินผานี้ จะกลายเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้เขารอดพ้น หรือจะกลายเป็นโซ่ตรวนที่ฉุดรั้งพวกเขาไว้จากการเปลี่ยนแปลง คำตอบของคำถามนี้กำลังถูกตัดสินณสองทางแพร่งแห่งราชัน การสิ้นสุดรัชสมัยของกษัตริย์บรานไม่ได้ทิ้งไว้เพียงบัลลังก์ที่ว่างเปล่า แต่มันได้เปิดรอยแยกที่ซ่อนลึกอยู่ในจิตวิญญาณของชาว Skellige ให้ปรากฏชัดขึ้น รอยแยกระหว่างสิ่งที่เคยเป็นและสิ่งที่ต้องเป็น และณทางสองแพร่งแห่งนี้เอง บุตรและธิดาแห่งแคลนเอนเคลสได้ก้าวมาเป็นตัวแทนของทางเลือกที่สอง คนแรกคือยามา ฉายา ไอ้หนุ่มเขี้ยวขาว เขาคือภาพจำที่สมบูรณ์แบบของวีรบุรุษและนำโบราณ กล้าหาญ หุนหัน และเชื่อมั่นในพลังของขวานและดาบเหนือสิ่งอื่นใด สำหรับยามา ปัญหาทุกอย่างมีทางออกที่ตรงไปตรงมา นั่นคือการพุ่งเข้าใส่ด้วยกำลังทั้งหมดที่มี เขาคือจิตวิญญาณแห่ง Skellige ในรูปแบบดั้งเดิม นักรบที่เกิดมาเพื่อสร้างตำนานและนำพาผู้คนด้วยความกล้า ผู้คนรักเขา เพราะเขานั้นคือสิ่งที่พวกเขาคุ้นเคย เขาคือเสียงสะท้อนของบรรพบุรุษ คือคำสัญญาว่าเกียรติยศแห่งนักรบจะไม่มีวันจางหายไป และอีกคนหนึ่ง คือ Cerys เธอมองเห็นสิ่งที่พี่ชายของเธอมองไม่เห็น เธอมองเห็นโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง Cerys เข้าใจว่าความกล้าหาญเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถเอาชนะกองทัพที่เหนือกว่าของนิฟการ์ดได้ เธอเชื่อว่าสงครามในยุคใหม่ต้องสู้ด้วยสติปัญญาและการวางแผน ไม่ต่างจากการล่าสัตว์ที่ต้องรู้จักศึกษาเหยื่อก่อนลงมือ เธอคือตัวแทนของ Skellige ที่กำลังจะเกิดขึ้น ผู้นำที่เคารพในประเพณี แต่ก็ไม่ยอมให้มันเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดอนาคตของประชาชน ความขัดแย้งระหว่างสองพี่น้องนี้คือภาพสะท้อนของการปะทะกันระหว่างโลกสองใบ โลกเก่าที่ยึดมั่นในเกียรติยศส่วนบุคคลและการแก้แค้นซึ่งหน้า กับโลกใบใหม่ที่ให้ความสำคัญกับความยุติธรรมส่วนรวมและการมองการไกล การเลือกผู้ปกครองคนต่อไป จึงไม่ใช่แค่การเลือกระหว่าง Hjalmar หรือ Cerys แต่เป็นการเดิมพันอนาคตของทั้งหมู่เกาะ พวกเขาจะเลือกเส้นทางแห่งนรกที่คุ้นเคย ซึ่งอาจนำไปสู่จุดจบอันรุ่งโรจน์แต่ก็เป็นการทำลายล้าง หรือจะเลือกเส้นทางใหม่ที่ไม่เคยมีใครเดิน ซึ่งอาจเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่ก็มีความหวังที่จะปรับตัวและอยู่รอด การตัดสินใจครั้งนี้จะถูกกำหนดด้วยความกล้าหาญและสติปัญญาของผู้นำ แต่รากฐานของการตัดสินใจทั้งหมดนั้น ยังคงหยั่งลึกลงในสิ่งที่ชาวเกาะเชื่อมั่นยิ่งกว่าดาบหรือป้อมปราการใดๆ นั่นคือตำนานและความเชื่อที่คงหายใจอยู่รอบตัวพวกเขา ใต้เปลือกนอกแข็งกร้าวของนักรบคือหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเชื่อมั่นอันลึกซึ้งสำหรับชาว Skellige โลกแห่งวิญญาณและโลกแห่งความเป็นจริงไม่ได้ถูกแบ่งแยกออกจากกัน แต่มาซ้อนทับและดำรงอยู่ร่วมกัน และศูนย์กลางความเชื่อทั้งหมดนั้นคือป่าศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาไม่ได้บูชาเทพเจ้าองค์เดียว แต่เคารพในพลังของธรรมชาติในหลากหลายรูปแบบผ่านเทพเจ้าและเทพีมากมาย เทพีเฟรย่าคือพระแม่ผู้ให้กำเนิด ผู้คุ้มครองครอบครัวและความอุดมสมบูรณ์ ในขณะที่สวาบลอตคือเทพเจ้าแห่งความบ้าคลั่งในสนามรบ คือพลังที่ดิบเถื่อนที่นักรบบางคนยอมสังเวยทุกสิ่งเพื่อให้ได้มา ความเชื่อเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงพิธีกรรม แต่มันคือเข็มทิศทางศีลธรรม มาสอนให้พวกเขารู้จักความสมดุลระหว่างการสร้างสรรค์และการทำลาย ชีวิตและความตาย และในดินแดนที่ขอบเขตระหว่างโลกพร่ามัวนี้ สัตว์ในตำนานไม่ได้มีอยู่แค่ในหน้าหนังสือ พวกมันคือภัยคุกคามที่มีอยู่จริง ไซเรนที่ล่อลวงนักเดินเรือสู่ความตาย ยักษ์ที่หลับไหลอยู่ใต้ภูเขา หรือวิญญาณพิทักษ์ป่าโบราณ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้คือข้อพิสูจน์ที่เป็นรูปธรรมว่า โลกนี้เนี่ยเต็มไปด้วยพลังที่ยิ่งใหญ่และเก่าแก่กว่ามนุษย์ การเผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายเหล่านี้คือบททดสอบความกล้าหาญที่แท้จริง และคือที่มาของตำนานบทใหม่ๆ ที่จะถูกขับขานต่อไป นอกเหนือจากเทพเจ้าและสัตว์ร้ายยังมีพลังอีกรูปแบบหนึ่งที่ชาวเกาะยำเกรง คือพลังของคำสาป โชคชะตา และลางบอกเหตุ คำสาปสามารถทำลายล้างตระกูลได้ทั้งตระกูล โชคชะตาคือสิ่งที่นักรบทุกคนต้องยอมรับ และเหล่านักบวชดรูอิด คือผู้ที่สามารถอ่านสัญญาณที่ซ่อนอยู่ในสายลมและเกลียวคลื่น ความเชื่อนี้ทำให้ชาว Skellige เป็นคนที่ตระหนักอยู่เสมอว่ามีพลังที่มองไม่เห็นกำลังควบคุมชีวิตของพวกเขาอยู่ มันสอนให้พวกเขารู้จักถ่อมตนต่อโชคชะตา แม้ในยามที่พวกเขาหยิ่งทะนงในความแข็งแกร่งของตัวเองมากที่สุดก็ตาม ความเชื่อและตำนานนี้คือรากแก้วที่หยั่งลึกลงในจิตวิญญาณของชาว Skellige มันคือสิ่งค้ำจุนพวกเขาในยามทุกข์ยาก และเป็นสิ่งที่ให้ความหมายกับการต่อสู้และชีวิตพวกเขา มันคือโลกที่เต็มไปด้วยมนต์ขลัง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นโลกที่กำลังถูกท้าทายด้วยความเป็นจริงอันโหดร้ายของสงครามและการเมือง และนี่คือคำถามสุดท้าย เมื่อโลกภายนอกรุกคืบเข้ามา จิตวิญญาณอันแข็งแกร่งที่หล่อหลอมจากผืนดิน เกียรติยศและความเชื่อนี้ จะยังสามารถคงอยู่ได้หรือไม่ หรือมันจะกลายเป็นเพียงตำนานบทหนึ่งที่ถูกเล่าขานถึงดินแดนที่เคยยิ่งใหญ่และจมหายไปกับกาลเวลา เราได้เดินทางข้ามทะเลที่เกรี้ยวกราด ปีนป่ายภูผาที่สูงชัน และยืนอยู่ท่ามกลางการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ เราได้เห็นเลยว่าจิตวิญญาณของ Skellige นั้นถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากอะไร จากความแข็งกร้าวของธรรมชาติ จากประมวลกฎเกณฑ์แห่งเกียรติยศที่สลักลึกลงในใจ และจากความเชื่อในพลังที่มองไม่เห็นซึ่งอยู่รอบตัวพวกเขา โลกกำลังเปลี่ยนแปลง และ Skellige ก็ต้องเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ไม่ว่าพวกเขาจะเลือกเส้นทางแห่งสติปัญญาหลักแหลม หรือเส้นทางแห่งความกล้าหาญอันบริสุทธิ์ อนาคตของพวกเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิม บางทีประเพณีบางอย่างอาจต้องเลือนหายไป บทเพลงเก่าๆอาจถูกแทนที่ด้วยลำนำบทใหม่
Back from the raids.
แต่แก่นแท้ของจิตวิญญาณแห่ง Skellige จะยังคงอยู่ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการปล้นสะดมหรือการตายในสนามรบ แต่มันคือความทรหดอดทนที่ไม่ยอมจำนนต่อพายุ คือสายสัมพันธ์ของชุมชนที่อบอุ่นกว่ากองไฟใดๆ คือความเคารพในผืนดินและผืนน้ำที่ให้กำเนิดพวกเขา เพราะตราบใดที่คลื่นยังคงซัดสาด ตราบใดที่ลมยังพัดผ่านบนยอดเขา และตราบใดที่ยังมีชาวเกาะไม่เพียงคนเดียวที่จดจำเรื่องราวของบรรพบุรุษ จิตวิญญาณแห่งนักรบของ Skellige จะไม่มีวันจมหายไปกับเกลียวคลื่นแห่งกาลเวลา